ตื่นมากลิวปลาก่อนนะคะ โอ้ย ตอนนี้เวลาเท่าไหร่นะ ตี 3กว่าละตื่นตั้งแต่ตี 2ตี 2เกือบครึ่ง อันนี้ผักกวางตุ้ง กรอบมากเมื่อกี้โดนเอามือมาโดนเขาเลยดังป๊อกเลย นี่จะเป็นต้นกล้า ผักกวางตุ้ง โอ้น้ำมันกระเด็นที่นี่เลยเหรอ เมื่อกี้ได้ยินเสียงข้าวดีดแล้ว เหลือแต่ปลา ยัง ไม่สุก ต้องคอยพลิกกลับด้านดูว่าสุกหรือยัง สุกหรือยัง ใกล้ละอันนี้ คอยพลิกดูนะคะว่าสุกหรือยังอันนี้ใกล้ละ ต้องคอยพลิกเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไหม้ เดี๋ยวเขาจะไหม้เราต้องคอยดู นี่เป็น ต้นมันปูโอ้ยงามงาม เดี๋ยวก็จะเด็ดไปกินอีกแล้วนะคะ อุ้ยวันก่อนนี่ตัดออกไปเขาแตกเนี่ยเขาแตกเป็นพุ่มออกมาเต็มเลย ต้นงาม พามาดูมะละกอ ติดลูกเพิ่มเต็มเลยลูกเล็กๆเล็กๆเพราะว่าเวลาฉีดน้ำเรา ฉีดเอา ฉีดน้ำขึ้นไปให้เขาเขาก็เลยติดลูกเต็มเลยดู เนี่ยผักกวางตุ้ง นี่จะเป็นต้น กล้าผักสลัดเรานะคะ ปลูกไว้ใส่กล่องข้าวนี่แหละเอาไว้กินด้วยใส่กล่องข้าวด้วย พอข้าวดีแล้วเราก็จะเอาไม้คน เช็คดูว่าข้าวเราเป็นเม็ดสวยหรือเปล่านะคะ เป็นเม็ดร่วนสวยเลย นี่เดี๋ยวจะยกไปตั้งไว้ตรงนู้นก่อน เราก็จะเอาหัวปลาใส่ถุง ทาซอสก่อนอันดับแรกก็ทาซอส ต้องคอยเช็คข้าวบางทีข้าวดีก่อนจะสุก อาจจะเป็นเพราะว่าหม้อเขาใช้มานานแล้วเนาะ ทาให้หมดแล้วค่อยเอาจับใส่ถุงทีเดียว ให้ซอสเขาซึมเข้าไปในเนื้อปลา จะได้อร่อยอร่อย ทาให้หมดไปเลย วันนี้วัน จันทร์ที่3เมื่อวานก็ เขาลุ้น กันว่าจะเลือกได้ใครเลือก ตั้งเมื่อวาน เมื่อวันเสาร์เลือกตั้งเมื่อวานได้ลุ้น เมื่อวันเสาร์ก็ตื่นแต่เช้าตื่นแต่ ตี 5เพื่อไปเป็น กรรมการหน่วยเลือกตั้ง ทั้งวัน กลางคืนก็กว่าจะได้กลับบ้านก็ดึกดื่น พอวันจันทร์มาเราก็มาทำงาน หาเงินกันต่อนะคะ ทาให้ชุ่มๆเนี่ยสีออกแดงๆน้ำตาลนี่เป็นตัวซอส วันนี้เดี๋ยวพอไปส่งข้าวเสร็จก็จะ ไปวิ่งออกกำลังกายสักหน่อย พอวิ่งเสร็จก็จะ ไปถ่ายทำวิวสวยๆให้เพื่อนๆได้ดูกันต่อนะคะ เข้าบ้านมาก็มาทำกับข้าว มารดน้ำให้ต้นไม้ มาดูผัก เมื่อวานนี้ไป ซื้อ ชุดวิ่งเสื้อ กับกางเกงที่สนาม เขาจัดวิ่งแข่ง คนเยอะมาก แต่ไม่ได้วิ่งเพราะว่าสมัครไม่ทัน คนเต็มก่อนก็เลยไม่ได้ไปลงวิ่ง ภูเก็ตเราจัดวิ่งเยอะ จัดวิ่งบ่อย แต่ถ้าอยากจะลงสนามไหนก็ค่อยลงคือจะไม่ลง ทุกสนามแต่ครั้งก่อนอะลงทุกสนามเลย แต่ช่วงหลังมานี่ มันเหมือนกับ ถ้าจะลงบ่อยๆมันก็เริ่มเบื่อช่วงหลังก็วิ่งเพื่อสุขภาพอย่างเดียวนะคะแต่เราก็ยัง ซ้อม ระยะ ความระยะไกลไว้ เผื่อเราอยากลงเราก็จะได้ลง ทำงานไปด้วยเอาสุขภาพด้วย เดี๋ยวไปตักข้าวต่อนะคะ ข้าวหน้าปลาสบะเราก็ เหลือแต่จะปิดกล่องนะคะ เราก็จัดเสร็จแล้ว ตอนนี้ก็ใกล้จะตี 4แล้วนะคะ ไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวจัดใส่ถุงแล้วก็จะเอาไปส่ง ตี 4:30แล้วก็จะออกไป วันที่ 3 เดือน 2 ปี 68นะ วันนี้ส่งเมนูเดียวก่อน เดี๋ยวต้องไปซื้อบินตัวนี้แล้วก็ ไปสั่งบาร์โค้ดเพิ่มนะคะ เพราะว่าบาร์โค้ดก็ใกล้จะหมดละ วันนี้เราก็เตรียมเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวสักประมาณสัก ใกล้จะตี 4ละ เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนชุด วิ่ง แล้วก็เดี๋ยวไปส่งข้าว เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ ในเมื่อวานไปซื้อชุดวิ่งนี้มา จาก สนามวิ่งแข่งนะคะ ไปสมัครไม่ทันแต่ไปซื้อเสื้อ วันนี้จะไปออกกำลังกาย พอส่งข้าวเสร็จก็จะไปวิ่งออกกำลังกาย เดี๋ยวคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเจอกับแม่รัตน์ใหม่ ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกๆ คนที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีจ้า